พ่อแม่ซื้ออพาร์ตเมนต์ให้ฉันกับน้องชายใกล้ๆมหาวิทยาลัย แต่เพียงเพราะเห็นฉันพาเพื่อนสนิทมาพักด้วยคืนเดียว แฟนของน้องชายก็โกรธขึ้นมาทันที ทุกวันก็มาอาศัยกินอยู่กับฉันกับแฟนฉัน ตอนนี้ยังพาเพื่อนมาอีก เธอรู้ไหมว่าความละอายคืออะไร ฉันไม่ค่อยพูดมาก กระเป๋าเดินทางของเธอถูกโยนออกไปนอกประตู โดยคนขว้าง น้องสาวจ๋าว ต่อไปนี้ ถ้าเธอเหยียบเข้ามาในบ้านนี้อีกครั้ง ก็เป็นเพราะพี่คนนี้ไร้ความสามารถเกินไป เธอแต่งงานเข้ามาในบ้านฉันได้ จริงๆฉันยอมแพ้ เจินอยู่เป็นน้องชายฝาแฝดของฉัน เราทั้งสองคนสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเพียง1 ชั่วโมงโดยรถไฟความเร็วสูง โรงเรียนอยู่ใกล้ทะเล พ่อแม่ของฉันจึงซื้ออพาร์ตเมนต์3 ห้องนอนที่อยู่ติดกับมหาวิทยาลัยให้เลย เพื่อความสะดวกของฉันกับน้องสาว บางครั้งพ่อแม่ก็คิดถึงพวกเราถึงกับขับรถมาพักอยู่ด้วย 2-3 วัน หอพักอาจจะไม่สะดวกสบายมากนัก แต่ฉันเป็นผู้หญิงที่เข้ากับคนง่าย ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมห้อง3 คน ดังนั้นฉันก็ยังชอบอยู่หอพักอยู่ดี นานๆทีฉันถึงจะออกไปค้างคืนข้างนอกสักครั้ง เที่ยงวันนี้หลังจากกินข้าวเสร็จที่โรงอาหารจูจู ฉันก็คิดขึ้นมาได้ว่าอยากแวะไปดูห้องพักหน่อย ภาคเรียนนี้ผ่านไปกว่าครึ่งแล้ว แต่ฉันยังไม่ได้กลับบ้านเลยสักครั้ง บ้านอยู่ห่างจากโรงเรียนเพียง15 นาทีด้วยการเดิน ยืนอยู่หน้าประตู ฉันใส่หัดที่ตั้งไว้กับเฉินอยู่เมื่อก่อน แต่ใส่ไป2 ครั้งก็ขึ้นว่า หัดผิดทั้ง2 ครั้ง ฉันโทรหาพี่ชายด้วยความสงสัยเต็มหัวใจ เจินอยู่รับสายด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างสับสน พี่ก็ยังอยู่หอพักอยู่เลย ทำไมวันนี้ถึงกลับมาแบบกระทันหันล่ะคะครับ ฉันเริ่มหมดความอดทนแล้ว ทำไมพี่ถึงกลับบ้านไม่ได้คะ ครับ แต่ทำไมคุณถึงเปลี่ยนรหัสประตูคะครับ อย่าโกรธเลยค่ะ พวกหนูกำลังรอลิฟต์จะขึ้นแล้ว เดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังทีหลังนะคะ สักพักต่อมาเฉินอยู่ก็วิ่งมา ฉันถึงเข้าใจว่าน้องๆที่เขาพูดถึงคือใคร ข้างๆเขาคือผู้หญิงที่แต่งหน้าค่อนข้างจัด รูปร่างหน้าตาก็สวย แต่หน้าเย็นชาเหมือนการปรากฏตัวของฉัน ทำให้เธอเสียอารมณ์ เจินอยู่แนะนำอย่างกระอักกระอ่วน พี่ครับ นี่คือสวีหลิงหลิง แฟนใหม่ของผมครับ พวกเรากำลังอยู่ด้วยกันที่นี่ โอ้พระเจ้า ลูกชายฉันมีแฟนแล้ว ย้ายมาอยู่ด้วยกันแล้ว ฉันยังไม่รู้เลยว่าเรียนโรงเรียนเดียวกัน นี่หลิงหลิง พี่สาวของฉันที่เรียนโรงเรียนเดียวกับพวกเราไงล่ะ หูหลิงหลิงเพิ่งจะหันมามองฉันด้วยหางตา น้ำเสียงเฉยเม สวัสดีค่ะ เป็นไปตามที่คาดไว้ เปลี่ยนรหัสผ่านจริงๆ เปลี่ยนเป็นวันเกิดของซูหลิงหลิง เหตุผลก็คือ เธอบอกว่า รหัสผ่านเก่าที่ฉันกับเฉินอยู่ตั้งไว้จำยากเกินไป เธอจำไม่ได้ ฉันพูดไม่ออกเลย แค่เพราะเธอจำไม่ได้ แล้วเปลี่ยนรหัสผ่านบ้านฉัน แต่คิดว่าครั้งแรกที่เจอกันฉันก็ไม่อยากแสดงท่าทีอะไรออกไปจนกระทั่งก้าวเข้าไปในบ้านฉันถึงได้รู้ว่าการเปลี่ยนรหัสผ่านยังไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุด ที่แปลกกว่านั้นคือจันดูยังสลับห้องนอนกับฉันอีกด้วยตอนที่พ่อซื้ออพาร์ตเมนต์นี้ท่านกำชับชัดเจนว่าห้องหลักที่มีห้องน้ำในตัวเป็นของฉันเพราะฉันเป็นลูกสาวต้องการความเป็นส่วนตัวมากกว่า แต่ตอนนี้ห้องของฉันกลับเต็มไปด้วยของใช้ของผู้หญิงที่ไม่คุ้นเคยเลยฉันมองไปรอบๆแล้วเดินเข้าไปดูในห้องน้ำเกือบจะหัวเราะออกมาเลยเครื่องสำอางหลายอย่างที่ฉันเคยซื้อที่นั่นตอนนี้ว่างเปล่าหมดแล้วไม่ต้องเดาก็รู้ว่าใครใช้ เปลี่ยนรหัสผ่านที่ฉันตั้งไว้ ยึดห้องนอนของฉันใช้เครื่องสำอางของฉันด้วยน้องสะใภ้คนนี้ทำเกินไปแล้วนะเห็นฉันไม่สบายใจเจินอยู่รีบวิ่งมาขอดีด้วยพี่คะขอโทษนะคะช่วงนี้พวกหนูอยู่ห้องพี่แต่ทั้งเทอมพี่กลับมาไม่กี่ครั้งเองค่ะห้องใหญ่ขนาดนี้ปล่อยทิ้งไว้ก็เสียดาย ในขณะที่น้องชายยังคงยิ้มเจื้อนๆเพื่อขอโทษขอโพยหวูหลิงหลิงกลับนั่งกินผลไม้ปอกเปลือกอย่างสบายใจในห้องนั่งเล่นไม่มีความรู้สึกผิดแม้แต่น้อยที่ใช้ห้องหรือของใช้ของฉันฉันหัวเราะเบาๆหันไปมองเธอคราวหน้าถ้าใช้สกินแคร์หมดแล้วบอกล่วงหน้าด้วยนะจะได้ขนออกมาจากหอพักเพิ่มถ้าอย่างนั้นพี่จะทานอะไรเย็นนี้คะครับได้ยินดังนั้นสวีหลิงหลิงก็ค่อยๆยกศีรษะขึ้นอย่างเกียจคร้านด้วยน้ำเสียงเยาะเย้ยขอโทษนะคะพี่ถ้าพี่ให้ความสำคัญกับสินค้าตัวอย่างพวกนั้นมากขนาดนั้นงั้นให้เฉินอยู่ชดใช้ให้พี่แทนได้ไหมคะ ฉันพูดไม่ออกแล้วเมื่อฉันเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนร่วมห้อง3คนฟังทั้ง3คนก็บอกให้ฉันรีบกลับไปอยู่บ้านคนอยู่ในบ้านตัวเองยังกล้าเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นวันเกิดตัวเองอีกหรอในห้องของนายใช้ของนายยังทำเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาอีกแปลกประหลาดจนอยากตายเนียนๆถ้าเธอไม่ย้ายไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นจริงๆล่ะก็ยายนั่นคงคิดว่าที่นี่เป็นบ้านของเธอจริงๆกับน้องชายเธอแล้วล่ะพอได้ยินดังนั้นฉันก็รีบลากกระเป๋าเดินทางกลับบ้านทันทีในคืนนั้นเลยพอมาอยู่ด้วยกันแล้วฉันถึงได้รู้ว่าไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เฉินอยู่เริ่มทำงานพาร์ทไทม์ พูดตามตรงคือทุกเดือนพ่อแม่จะส่งค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตมาให้ถึงจะไม่เยอะมากแต่ก็คนละ5 ล้านฉันเป็นผู้หญิงยังต้องซื้อเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์บำรุงผิวออกมาก็ใช้ได้พอดีเจินอยู่ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าแต่ก็ยังต้องทำงานพิเศษฉันตั้งใจว่าจะถามเธอให้ชัดเจนคืนนี้จนถึง 23:30 จันดูถึงจะกลับบ้าน โดยยังถือทุเรียนมาด้วยลูกหนึ่ง พี่คะ ทำไมยังไม่นอนอีกคะ ตอนนี้น้องชายของฉันดูเหมือนจะตกใจเล็กน้อย แต่แล้วก็หัวเราะ สะดวกมากเลย ร้านสะดวกซื้อที่ผมทำงานพิเศษลดราคาทุเรียนพอดี รู้ว่าพี่ชอบกินเลยซื้อ กลับมาให้ลูกหนึ่ง ฉันสะบัดหมุกเบาๆ อาจเป็นเพราะฉันกดขี่เขาตั้งแต่เด็ก นิสัยของเฉินอยู่จึงถูกหล่อหลอมให้เป็นคนอ่อนโยน รู้จักดูแลคนอื่นเป็นอย่างดี ขณะที่ฉันกินทุเรียนที่เธอปอกไว้ให้ทีละชิ้น ฉันก็ถามว่า เธอขาดเงินถึงขนาดต้องไปทำงานพิเศษเลยเหรอ เจินอยู่เอนหลังพิงโซฟาด้วยความเหนื่อยล้า ไม่มีทางเลือกอื่นเลย iPhone 15 เพิ่งเปิดตัว ลินลินก็ยืนกรานให้ฉันเปลี่ยนเครื่องให้เธอ เธอเป็นแฟนผม ถ้าเธออยาก ผมก็ต้องตอบสนองสิ ฉันรู้แค่ว่าต้องเคารพและอวยพรไปเลยจริงๆ ไม่คาดคิดว่าเช้าวันรุ่งขึ้นที่ไปโรงเรียน ฉันจะได้รับข้อความจากสวีลิงลิง คนอื่นพี่สาวออกเงินให้น้องชาย แต่พี่สาวคนนี้สบายอยู่แล้ว ทุเรียนแพงขนาดนี้ พี่ก็ยังกินได้ เฉินอยู่ทำงานหนักมากเลยนะ ถ้าพี่รักน้องชายจริงใจ ก็อย่าให้เขาซื้อของให้พี่อีกเลยนะ ขอบคุณค่ะ ฉันโกรธจนหัวเราะออกมาเลย น้องชายซื้อทุเรียนให้ฉันหนึ่งลูก ส่วนแฟนที่ยังไม่ได้ แต่งงานก็มาสั่งอีก ฉันรู้ว่าเจินอยู่อึดอัด เพราะฉันกับหลิงหลิงเข้ากันไม่ได้ ฉันก็เห็นว่าน้องชายฉันชอบผู้หญิงคนนี้ จริงๆ เธอพูดอะไรก็ต้องฟังทุกอย่าง ดังนั้นเรื่องไหนที่ฉันอดทนได้ ฉันก็จะอดทน จนกระทั่งเกิดเรื่องที่ทำให้ฉันทนไม่ไหวจริงๆ ก็แค่เพราะฉันพาเพื่อนร่วมห้องมาพักด้วยคืนเดียวเอง วันนั้นเป็นวันเกิดเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่ง พวกเราสี่คนชวนกันออกไปเล่นข้างนอก ตอนกลับถึงบ้านก็เกินเที่ยงคืนไปแล้ว หอพักล็อกประตูมานานแล้ว ฉันขอเสนอให้ทั้งกลุ่มกลับไปนอนพักที่บ้านฉันคืนหนึ่ง เพื่อนร่วมห้องของมันเจ้าค่อนข้างกังวล จะเป็นไรไหม แฟนของน้องชายคุณโกรธไหมนั่น ฉันรู้ว่าเธอเป็นห่วงฉัน แต่คำพูดนั้นก็ยังทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดพูดไม่ออก บ้านที่พ่อแม่ซื้อให้ผมกับน้องชาย ทำไมผมต้องคอยดูสีหน้าแฟนของน้องชาย เพื่อตัดสินใจว่าจะได้กลับบ้านตัวเองหรือไม่ ฉันดึงทั้งสามคนกลับมาอย่างแข็งกร้าว ถึงแม้จะเมา แต่เพื่อนๆของฉันก็มีมารยาทมาก กลัวจะรบกวนเลยพยายามไม่ส่งเสียงดังเลย ทั้งคืนหลับสบาย เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันเพิ่งก้าวออกจากห้องก็เห็นซูหลิงหลิงหน้าบึ้ง เดินมาอย่างห้าวหาญราวกับกำลังจะมาต่อว่า เฉินเนียนถามว่า พี่รู้สึกว่าตัวเองทำเกินไปไหมคะ อยู่กินกับพวกเราทุกวันก็ว่าแย่แล้ว ตอนนี้ยังพาเพื่อนฝูงมานอนค้างอีก คุณไม่รู้จักมารยาทหรือคะ เยี่ยมมาก เพื่อนของฉันยังอยู่ในบ้านเลยนะเนี่ย เธอกล้าพูดคำพูดที่เหมือนตบหน้าฉันตรงๆเลย ถ้าเรื่องนี้ฉันยังอดทนได้ ฉันก็ไม่ใช่แซ่เฉินแล้ว ฉันไม่พูดพร่ำทำเพลง เดินเข้าห้อง เปิดกระเป๋าเดินทาง ยัดเสื้อผ้าของเธอทั้งหมดเข้าไป จากนั้นก็เปิดประตู โยนกระเป๋าเดินทางออกไป ข้างนอกโดยตรง กระเป๋าเดินทางไม่ถูกล็อกให้ดี เสื้อผ้าของเธอจึงกระจัดกระจายเต็มทางเดิน ฉันชี้ไปที่ประตูด้วยเสียงที่สูงแต่เด็ดขาด ช่วงนี้ฉันใจดีกับเธอมากเกินไป เธอเลยคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของบ้านหรอ ไปให้พ้น จากนี้ไปบ้านนี้ไม่ต้อนรับคุณอีกแล้ว ซูหลิงหลิงดู เหมือนจะไม่คาดคิดว่าฉันจะลงมือแรงขนาดนี้ ยืนอึ้งไปหลายวินาทีก่อน จะหัวเราะเยาะเย้ย พี่คิดว่าตัวเองเป็นใครกันแน่ ฉันบอกให้คุณรู้เลยนะ เฉินเนียน น้องชายของคุณน่า เป็นลูกชายคนเดียวของตระกูลเฉิน บ้านนี้ก็เป็นของเขาในอนาคต พี่แต่งงานไป แล้วก็เป็นคนนอก แล้วพี่จะมาไล่ฉันออกไปทำไม ฉันอึ้งจนพูดไม่ออกเลย ไม่น่าเชื่อเลยว่าคำพูดนั้นจะออกมาจากปากผู้หญิงที่อายุใกล้เคียงกับฉัน ยังไม่เข้าบ้าน ก็คิดถึงเรื่องทรัพย์สินว่าเป็นของน้องชายฉันกับเธอแล้ว ฉันหัวเราะเบาๆน้องสาวจ๋าว ถ้าหลังจากนี้เธอยังเหยียบเข้ามาในบ้านนี้ได้ ก็ถือว่าฉันไร้ความสามารถแล้วล่ะ ถ้าในอนาคตเธอแต่งงานเข้ามาในบ้านฉันได้ จริงๆฉันยอมแพ้เลย เห็นหน้าเธอแดงก่ำด้วยความโกรธ ฉันก็มองผ่านๆไป ไม่ไปแล้ว จะให้ฉันเรียกรับพอ ขึ้นมาเลยเหรอ ไปก็ไป เธอขบฟันก็รอด ฉันจะรอดูว่าน้องชาย คุณจะอ้อนวอนให้ฉันกลับไปอย่างไร เฉินเนียน รออยู่เลย ปัง ฉันปิดประตูเสียงดังลั่น ยิ่งคิดยิ่งหงุดหงิด ฉันก็เปิดกลุ่มแชทครอบครัวขึ้นมา กลุ่มที่มีแค่พ่อแม่ฉันและเฉินอยู่ แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง กลิ่นหอมฟุ้งขึ้นมาเลย ทันทีที่แม่ของฉันก็กระโดดเข้ามา เจินอยู่มีแฟนแล้วหรอ ตั้งแต่เมื่อไหร่คะครับ ทำไมไม่เคยได้ยินเด็กนั้นพูดถึงเลยล่ะ พ่อของฉันจับประเด็นได้ทันที สองคนนั้นอยู่ด้วยกันแล้วหรอ มันกล้าที่จะรับประกันอนาคตกับคนอื่นแล้วย้ายมาอยู่ด้วยกันเลยหรอ เรื่องความรัก พ่อแม่ไม่ขัดขวาง แต่ลูกได้ยินมันพูดอะไรบ้างไหม ลูกสาวพ่อแท้ๆ แต่ถูกเรียกว่าคนนอก พ่อว่าเด็กผู้หญิงคนนั้น ต่างหากที่ไม่เกี่ยวอะไรกับบ้านเราเลย พ่อสรุปเลย น้ำเสียงแข็งกร้าวไม่เปิดโอกาสให้ถอย รักก็รักไปเลย พ่อแม่ไม่ยุ่ง แต่ถ้าลูกยังอยากคบกับเธออยู่ ก็เก็บของออกไปอยู่ข้างนอกซะ จากนี้ไปบ้านหลังนี้เป็นของลูกคนเดียว ลูกจัดการให้ดีนะ ในกลุ่มมีแต่พ่อแม่ผมที่โต้กลับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่พูดอะไรเลย โทรไปก็ไม่รับสาย ตอนนั้นเลยเที่ยงคืนไปแล้ว ตามปกติเวลานี้พี่ชายของฉันก็เลิกงานกลับบ้านไปแล้ว แต่จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววเลย ฟ้าฝนหนึดดูใบไม้ร่วงตกตลอดทั้งวัน ข้างนอกมีฟ้าร้องฟ้าผ่าดังสนั่น น้ำตกไหลไม่หยุดทั้งวัน ลมหนาวพัดเข้ามาจากหน้าต่างที่ยังไม่ได้ปิด ทำให้ฉันสะดุ้ง ในใจรู้สึกเสียใจเล็กน้อย ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ควรพูดกับฉันอยู่เป็นการส่วนตัวเท่านั้นหรือไม่ ฉันทำเกินไปไหมที่ดึงพ่อแม่ทั้งสองคนเข้ามาด้วย กำลังคิดอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงให้ใส่หัสผ่านดังมาจากประตูหน้า ฉันหันไปมอง ชินอยู่มาแล้ว ฉันอยากจะกล้าหาญเพราะไม่ได้พกกล่ม ฉันจึงหยิบกระดาษทิชชู่ออกมา 2-3 แผ่นแล้วลุกขึ้นไปยืนต่อหน้าเธอ วันนี้ทั้งวันไปไหนมาคะครับ โทรไปก็ไม่รับสาย เจินอยู่ไม่ตอบ แต่ฉันแน่ใจว่าเขาอ่านข้อความในกลุ่มไปบ้างแล้ว พ่อแม่ดุเขาตั้งแต่บ่ายจนถึงตอนนี้ คงจะอึดอัดในใจมากเลย ฉันเช็ดผมให้เธออย่างระมัดระวัง กำลังคิดว่าจะพูดปลอบโยนอย่างไรดี จู่ๆเฉินหยูก็สะบัดหัวหลบไป มองหน้าฉันด้วยสายตาตำหนิเต็มเปี่ยม พี่ต้องทำกับหลิงหลิงแบบนี้จริงๆเหรอคะ ฉันจะดูแลคน เขาพูดต่อว่า ถึงแม้คุณจะไม่ต้องการให้เธออยู่ต่อ ก็ไม่จำเป็นต้องเลือกวันที่มีพายุฝนแบบนี้เพื่อไล่เธอไปก็ได้ พูดตามตรง ฉันไม่เคยคิดเลยว่า วันหนึ่งน้องชายที่ฉันไม่เคยทะเลาะด้วยตั้งแต่เด็ก จะมาขึ้นเสียงใส่ฉัน เพราะเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันโกรธจนหัวเราะออกมาเลย เธอพูดกับพี่กี่คำที่น่ารำคาญแบบนั้น ฉันตาบอดมองไม่เห็นหรอ เห็นได้ชัดว่าเธอไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตอนนี้กลับกลายเป็นความผิดของพี่ นี่คือบ้านของพี่ พี่อยากเปลี่ยนคนนอกออกไป ยังต้องดูฤกษ์งามยามดีอีกเหรอ บ้านนี้เป็นของพี่ แล้วทำไมจะไม่เป็นของฉันด้วยล่ะ ฉันไม่มีสิทธิ์ใช้หรอกคะครับ เจินอยู่โต้แย้งเสียงดัง น้ำเสียงแสดงความตื่นเต้น อย่างเห็นได้ชัด หนูรู้ว่าพี่ไม่ชอบลิลลี่ เพราะพี่ดูถูกบ้านของเธอที่ต่างจังหวัด แต่บ้านเราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร มีอะไรให้หยิ่งยโสกัน พี่ต้องดูถูกคนอื่นทำไมคะ พี่รู้ไหมว่าวันนี้เธอเป็นใคร แต่ก็ร้องให้ทั้งวันเลยนะ บ้านคนอื่นก็ไม่เหมือนบ้านเรา แต่ก็เป็นลูกสาวที่พ่อแม่ทนุถนอม ไม่เคยต้องทนทุกข์แบบนี้เลยใช่ไหม พูดจบ เขาก็สะบัดมือฉันออก ฉันแค่กลับไปเอาของใช้ส่วนตัวนิดหน่อย หลินหลินกำลังรอฉันอยู่ที่โรงแรม เมื่อไหร่ที่ฉันบอกว่าฉันดูถูกซูลิงลิง เพราะเธอมาจากชนบท ฉันได้ศึกษาความเป็นมาของครอบครัวเธอมาบ้างแล้ว แต่เหตุผลที่ฉันคัดค้านความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ เพราะพื้นเพของเธอ แต่เป็นเพราะเธอคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ในทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านของพ่อแม่เธอ ซื้อให้ฉันกับน้องชายด้วย เพราะเธอมาอาศัยอยู่ด้วยซ้ำ ยังกล้าด่าฉันไม่หยุดหย่อน เพราะบุคลิกของเธอมีปัญหา หลังจากทะเลาะกันในวันนั้น ฉันกับเฉินอยู่ไม่ได้คุยกันเลย2 วัน เขาก็ไม่ได้กลับบ้านเหมือนกัน จนกระทั่งไม่กี่วันต่อมา ฉันไปทานอาหารคนเดียว ก็บังเอิญได้พบกับเฉินอยู่และซูหลิงหลิงอีกครั้ง ทันทีที่เห็นฉันก้าวเข้ามา ซูหยีหลิงหลิงก็หลบสายตาในทันที แถมยังตั้งใจหันไปออดอ้อนเฉินวี ขอทานซี่โครงชิ้นนั้นจากจานของเขาอีกด้วย ส่วนเจินหยูดูเหมือนจะรู้สึกกระวนกระวายเล็กน้อย พอเห็นฉัน เขาก็รีบลุกขึ้นทันทีด้วยน้ำเสียงเอาใจ พี่ค่ะ พี่อยากทานอะไร เดี๋ยวผมไปซื้อให้ครับ ฉันไม่ตอบ เจินหยูยังไม่ยอมแพ้ ยิ้มหน้าด้านๆอย่าโกรธเลยนะ พี่สาว วันนั้นฉันพูดเกินไปหน่อย ตอนนี้คุณอยากกินอะไรก็บอกมาเลย ฉันซื้อให้ ถือว่าฉันขอโทษได้ไหมคะ ครับ ฉันยังคงเงียบอยู่ พอดีโทรศัพท์ผมดัง เป็นสายพ่อโทรมา ฉันหันตัวเดินไปด้านข้างเพื่อรับโทรศัพท์ เพิ่งกดรับสายได้ไม่กี่วินาที เสียงหงุดหงิดของซูหลิงหลิงก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ทำไมพี่ถึงไปซื้อข้าวให้เธอคนนั้นล่ะคะ เธอไม่มีเงินหรอ ถึงชอบเกาะแก่เขาอยู่ได้ ก็แค่ข้าวเย็นมื้อเดียวเอง วันเกิดหนู พี่ให้รองเท้าคู่หนึ่ง ที่ราคาเท่ากับค่าข้าวของพี่เลยนะ เจินอยู่พูดพลางหยิบการโรงอาหารออกมา ห้ามไป ซูหลิงหลิงดึง เขาเข้ามาใกล้ราวกับจะหาเรื่อง ไม่ใช่เรื่องเงิน แต่เธอไม่ได้พิการอะไรเลย ทำไมถึงทำให้ฉันเมาได้ล่ะ แล้วเสียงหวานหยดย้อย เมื่อกี้ของพี่คืออะไรคะ ฉันทนไม่ไหว และจริงๆ โตกันป่านนี้และยังพูดคุยกันแบบนั้นอีก จะเหลืออะไรให้ดูดีบ้าง เธอไม่รู้จักรักษาระยะห่างหรอ น้องเอ้ย เลิกทำเสียงดังเถอะ พี่สาวแท้ๆของคุณ คุณซื้อกล่องข้าวให้เธอ แล้วมันผิดตรงไหน ร้านอาหารค่อนข้างเสียงดัง ฉันได้ยินแค่ไม่กี่คำเท่านั้น ไม่นานหลังจากนั้น สวีหลิงหลิงก็สะบัดหน้าหนีไป หลินหลิน เจินอยู่ลุกขึ้นด้วยความตกใจ หันมาพูดกับฉันว่า พี่คะ หลินหลินยังไม่หายดีเลยค่ะ หนูต้องพาเธอไปฉีดยา วันนี้ซื้อข้าวให้พี่ไม่ได้แล้ว เอาบัตรกินข้าวของ ฉันไปกินตามสบายเลยนะ พูดจบ เขาก็รีบยัดกาดใส่ในมือฉัน แล้วก็รีบวิ่งตามร่างของหลิงหลิงไปอย่างตื่นตระหนก ความจริงพิสูจน์แล้วว่าซูลิงลิงเก่งจริงๆ หรืออาจเป็นเพราะเชนยูเพิ่งเคยมีความรักเป็นครั้งแรก บวกกับนิสัยที่อ่อนโยนง่าย จึงถูกเธอควบคุมไว้ในมือได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ฉันไล่เขาออกจากบ้านไปแล้ว เฉินอยู่ก็ย้ายออกไปอยู่กับเธอด้วย ทั้งสองคนเช่าอพาร์ตเมนต์ในอาคารเดียวกัน โดยไม่รู้ตัวว่าตั้งใจหรือไม่ แถมยังเช่าในอาคารเดียวกันอีกด้วย บางครั้งฉันก็เจอเธอในลิฟต์ ทุกครั้งที่ทำได้เช่นนั้น สวีหลิงหลิงจะยิ้มแย้มแจ่มใสราวกับพอใจกับชัยชนะที่ลากน้องชายของฉันออกจากบ้านได้ เฉินเนียนถูกน้องชายแท้ๆที่ไม่เข้าข้างตัวเอง รู้สึกอย่างไรบ้าง เจินอยู่ยอมย้ายออกจากบ้านหลังนั้น เพราะฉันพี่คงโกรธมากเลยสินะคะ อ๋อ ใช่แล้ว ค่าเช่าบ้านที่พวกเราอยู่ น้องชายของพี่เป็นคนจ่ายทั้งหมดเลยนะ มันยังขายรองเท้าคู่ของพี่ด้วย บริจาคเพื่อให้มีเงินพอจ่าย พี่ไม่โกรธใช่ไหมคะครับ ฉันหัวเราะเยาะ โกรธไหม ฉันโกรธที่ไม่ไล่สองคนนี้ออกไปเร็วกว่านี้ การอยู่คนเดียวมันสนุกขนาดไหน คุณคงนึกภาพไม่ออกหรอก หน้าของซูหลิงหลิงมืดมัวลง เธอไม่รู้จริงๆว่าอาย บ้านหลังนั้นเห็นได้ชัดว่าพี่สาวทั้งสามซื้อ ให้น้องชาย อย่าพูดว่าบ้านไม่ให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ฉันอายุเท่านี้แล้ว ยังไม่เคยเห็นบ้านไหนที่ไม่เลือกปฏิบัติทางเพศเลย พี่แค่มาก่อกระแสความดังของน้องชายเท่านั้นเอง ถ้าฉันไม่ยอมให้พี่ พี่คิดว่าพี่จะมีโอกาสได้อยู่อย่างสงบสุขที่นั่นหรอ โอ้โห เธอถึงกับกล้าพูดว่าบ้าน